chiên chưa sữa chưa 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 nó chưa nó chưa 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 bà chưa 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 lên chưa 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 nó chưa จีเดวไอ้ไม่ชอบเกาะวะไอ้จีนในชานแน่นนอึ้งแล้วะในชีาแน่อะจับมือนี่น้องในตู้เป้จับมือเลยอ่ะหนูน้องจับมืออุ้นเด็กกา

E Ayo okay... โยนี่ตุ๊ป้าก็ม่อมๆ

कोला टाइम दी ला एकदम कसी मनो जे दुसा 그렇고. So cool. cool.

bò, thôi đi về ăn ăn à, chưa hà này, chơi... này, thì... nó này, này, này ha, thì... <laughs> <đánh> <laughs> มันเอามันเอาสองอันนี er> ่มันอตัวเขาไปเอาหมดสมมตัวหัวเนี่ชีไหนตัวหัวนี่เอาไปทิมมันคนอเขากินได้ดิโอ้โหอล่ะเตอร

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không Hoa lỡ những video hấp dẫn là subscribe

thì cây đó con còn con vẫn được nó, thấy nó thấy... Thấy nó mà còn gió, nó, mà... còn, <coughs> nó cũng còn nói chưa, ấy chưa chưa,

เอาอย่างนะที่เสียงของมันเป็น ừ, mà... ใส่ลงไปใส่ลงไปเอาละไส่ลายเทปถ้าเอาเราครอบอีกโอ้ ข้ขวั่วกับมิ้งไงี่ชื่อขนาดเจี้ยวดีมีเขี้ยมงนี่ประเดี๋ยวเข้าคือเจ้ายมังขวั่วใส่ลงไปใส่ลงไปหอมอ่ะหอมยังพักหอมหอม ้อมพักอมวม่ะข้าวอยึ้น่ายก็มาซิมซิมเนาะมใส่กับหมข้าวโพดเยยังสอยอยู่ยังร้านอยู่ซิมได้แล้วอมซีมเพิ่งแม่ซีมแซ่บแล้วก็ใส่ผักหอมแล้วก็สาวเบาๆแล้วก็กินเหน เอ้าฟองกันมันอันนั้นปลนหมดแล้วตัวชิ้นเจ้าซอยเหลือโอ้ยกระไรมันเละหมดเยอาไปล้างมันที่หมดเสมอต้นกระไรเอาเลือกแต่นี่แหละได้เกิดเช่นเจี๊ยบส้มแล้วส้มอักแล้วส้มจีบแล้วไก่วันนี้ก็จีบพ้องแล้วเออจีบได้